Double L
ชี้ด้วยชี้ด้วย
W E L L well บ่อน้ำ
L L L ปอนา
B L L เบล
B E E L
บ่อน้ำ
บอดาวแฟลน้ำน้ำน้ำ
B B E D bed เตียงนอน
อีเบเปียโน
B E D bed
ดาเดแบ
เตียงนอน
เปียโน
เออหนูหนูหนูเจ็บหัว ไม่ต้องจุบหรอกอู้
จู
ห้ามจุบห้ามจุบตั้งใจอ่าน
ก็น้องอ่ะ
อีเมล
ก็น้องอาจารย์เปลี่ยนพี่ก็น้องอาจารย์เป็นพี่ชายพี่ชายก็จุบเลย
อ่านไปอ่านไป
อีเมลอีเมล
หาอิ่มแล้ว
เนเอชเน็ต
เนอแอปเทอร์เน็ต
ตาคาตาคาย
ตากากายกายกาย
N N A N N The The H เน็ต
เอเน็ตเทอร์เน็ต
ตาคาย
ตากายกายกาย
ตาคายเหมือนเราเลย
เด็กนี่ตะไคร้นี่
เย้อ่านไป
เลเอกุเร
เยอะอังกุเย
ขา
ขา
นี่เล
อัม
เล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 เอกเกเลขา
คือคือคือนี่ขา
เลเอกเลขา
เออเอขา
นี่ขา
นี่นี่ฟูดอยู่นี่นี่ฟูด
นี่ขานี่นี่ที่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่กับน้องเหมือนกัน
E G G E ไข่
E G G A ค่ะ
เอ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 เกเกเอไข
เอ่เกเกเอไข่ เดี๋ยวเปิดหน้าอื่นเปิดก้านบ้านเนี่ยเนี่ยเปิด
เดี๋ยว
ไหนก้านอยู่ไหน
C C C A P แคบหมวกแก๊ป
ชี แค่บัวแก๊ส
คือ คือแอปเปิลแคป
คือคือแค่เพื่อแขก
หมวกแก๊ป
หนวดแก๊บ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 ขอใจบุกแก๊บหน่อย
มือ มือแอป เพื่อแม่แผนที่
แล้วแอะแอะแทนที่
มือ
แอะแอะแผนที่
มือแอปเปิลแมป แผนที่
แผนนี้ แผนที่เนี่ยไม่ใช่แผนที่ แผนที่ ไหนแล้วเนี่ย
G A P เทพกบน้ำ
T A G C ของน้ำ
เจอแอปเปิลแท็บ
เธอแค่เพื่อแอบ
แชม
แคบ
กบน้ำ
ก๊อกน้ำเนี่ยก๊อกน้ำอยู่นู่น น้ำอะไรนิดเดียวโว้ย อ่ะนี่ก๊อกน้ำอยู่นี่
G O A P เทพกับดัก
กับดาบ กับดาวไอ้ทำแบบเนี่ยให้ให้ใครมากิน
ให้หนูมาติดกับดัก
ให้หนู
นี่
ให้ให้หนูมาติดกับดักทำไม
เจอหรือแอปเปิลแคบ
แอปเพอเพอเพบ
กับดัก
กับดัก กับดักแชร์เนี่ย
เปิดแอปเปิลแบก
มือแอคเกอร์แบก
กระเป๋า กระเป๋า
เออ อ่านดีๆ
เปิด เปิดแอปเปิลแบก
มือแอค
กระเป๋า นี่แหละกระเป๋าที่เราใส่ไปโรงเรียนไป
อ่านไปอ่านไป
นี่กระเป๋าพี่ชายอยู่นี่
ฝึก F L A G แวกธง
เคเอทีแค่ทอง
เฟหรือ แอคเกอร์แรก ธ ง
เฮ้เฮ้เฮ้โทมพี่ ทุมพี่ฉันเนี่ยอยู่ตรงหัว เออ
นี่ไง ธงนี่เห็นธงไหม
น้องไม่เห็น
ธงก็อยู่ตรงนี้ไง
ตะเกวานั่น
กินโทมไหม
เข้าไปอ่านข้างในปะ
อันไหน
หรือแอฟ
กระทงรุ่น
เบอร์เพอเล่ม เอาขอโทษ
เบอร์เยอะแยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ L A M P
เบอร์เยอะ
เล่มเล่มโคไฟ
แย่งโกไปโกไป
พี่อั Tarzan อมนี่
หรือแอมเบอร์เพอเล่ม
เยอะเออ
โคไฟ